สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาตัดผมเองนะจ๊ะ สวยๆเลิศๆค่ะ ยำเอาอย่างเดียวค่ะ ผมข่อยบ่ได้สนใจไผค่ะ ยำเอาอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ซอยๆ มื้อนึงเขาซอยไปแล้ว บัดนี้วิดีโอมันตัด โอ้ย หามเลย บ่ได้ดอกค่ะ บ่ได้ดอก ซอยเอาค่ะ เอาออกเลย ยำ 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 ยำออก อันนี้เขาก็ซอยออกค่ะ ซอยออก ซอยออก เซิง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 ออก แต่ว่ามันก็ได้แหละเด้ ได้แล้ว ถ้ามันบ่ได้ เห็นบ่ ฟันปลาค่ะ ฟันปลาน้อย บ่ใส่ฟันปลาใหญ่เด้ ฟันปลาน้อย มีความรู้สึกว่าฟันปลาเล็กมันเลิศนะ เนี่ย แต่ใส่ฟันปลาน้อยลงไป ฟันปลาน้อยลงไป ปัตตาเลี่ยนเขาจะมาเฮ็ดอีหยังเบิ่งเด้อ ดูปัตตาเลี่ยนเขาจะมาทำอะไร ค่อยๆจะมาตัดข้างๆออก ที่ว่าข้างๆมัน เขาตัดเองเขาต้องเบิ่งแบบ อันปัดเบิ่งเรื่อยๆว่าทรงผมเขาได้บ่ เพราะว่าข้างหน้ามันยาวแหม ข้างหน้ามันยาวมากๆเลย ก็เลยลงไปแบบ ไปตัดให้มัน มื้อนี้บ่ให้ช่างใหญ่ตัดให้ ช่างใหญ่ไหว้พระ ช่างน้อยก็เล็มๆซอยๆไป ซอยซุอย่างค่ะมื้อนี้ ซอยซุอย่าง ได้ไปแต่เบิ่ง มันก็สิเป็นทรงกระโปรงกะลาไป ทรงกระโปรงกะลาแม่นบ่ เฮาก็ออกให้เหนือคิ้ว เหนือคิ้ว เออ เฮาก็ปัดเบิ่ง ได้ไหม โอ้โห ได้สวยงามมาก แล้วปัตตาเลี่ยนนะจ๊ะ เอารองเบอร์ฉันไปไหน ก็ลองใช้ปัตตาเลี่ยนดูว่ามันจะเข้าท่าไหม เพื่อนค่ะ เพื่อนสวย ใช้ปัตตาเลี่ยน ถ่ายออกไปค่ะ วิธีการไถเราแบบ เราไถเองนะจ๊ะ วันนี้ไถเองจ้ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ให้ช่างใหญ่ไถให้ค่ะ เพราะมันไถบ่ได้ค่ะ ปัตตาเลี่ยน
คือไทยแหละวันนี้วันอะไรวะ
วันนี้วันโกนนะจ๊ะ วันโกนจ้ะ ตัดผมหน่อย <laughs> เขาเล็มๆซอยๆเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้อีหยังดอก เล็มไปให้มันสวยๆเลิศๆ โอ้ย แหก ไปเฮ็ดปัตตาเลี่ยนมาใหม่ ปัตตาเลี่ยนมันใส่บ่ได้ก็เลยแบบ ลองปัตตาเลี่ยนซื่อๆดอก ก็เลยไปลองปัตเตอร์เลียนเบิ่งซื่อๆดอกว่ามันสิจั่งใด เพราะว่าตัวนี้มันแบบรู้สึกว่าปัตเตอร์เลียนมันโอเคอยู่ เอาออกบ่หลายดอก เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเสียทรง
มันจะ
เสียทรงแล้วมันเป็นบ้าตัวช่วงนี้
42225
เสียทรงแล้วก็สิเป็นบ้าไปช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร ปัตเตอร์เลียนค่อยพังเด้อ หม้องนี้เราตัดบ่ได้เราก็ซอยซอยซอยออก ก็ได้แล้วล่ะ ทรงผมมันก็ได้แล้ว มันเพียงตาที่สิเอาขึ้นอีก สิเอาขึ้นอีกดีบ่ แต่ว่าก็ไล่ทรงเก่าหั้นแหละมันสั้นกว่าเก่า
ไว้สิคะเขาพาไว้ก็ตั้งแต่
อืม
พักเที่ยงหนูนามาตัดผม
ทรงเก่าหั่นแหละมัน เก่า
แต่ว่า
เวลาพัก
เวลาพัก
ร้านเสริมสวย อยู่ร้านเสริมสวยเขาต้องเฮ็ดได้เด้ค่ะ ตัดเองค่ะ <laughs> ช่างใหญ่มื้อนี้บ่ให้ช่างใหญ่เพิ่นตัดให้นี่ช่างใหญ่ เจ้าของร้านค่ะ เจ้าของร้าน วันนี้ตัดเองแบบสุด ถ้าข้างหน้ามันก็ยังสั้น ยาวอยู่ไหม ยาวก่อน นี่นะบัดนี้
คุณนายผ้าไทยให้
ยอง โอ้ยช่วงนี้ช่วงโควิด ไปเต้นข้อยก็บ่ได้ไปเต้นหมอลำก็ขาดแคลน ห่ามานี่ ลมแดงลมแดง ขาดแคลนค่ะลมแดงขาดแคลนค่ะ
เป็นพักไว้
เพื่อนฉันก็ขาดแคลนค่ะเพื่อนฉันทำผมอยู่ค่ะ ขาดแคลนค่ะนี่เห็นบ่ เออ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อันนี้ก็ขาดแคลนที่กัน มีความรู้สึกว่า โอเคอยู่นะปัตเตอร์เลียน
เปิดขึ้นดูเพื่อน
ฮะ
ยกผมลงหันจะพัก
ไม่มันไม่สวย
ยกขึ้นดู
ฮะ
ยกขึ้นเออยกขึ้น
ยกอย่างยกนี่บ่ยกหน้าผากบ่ ถ้าเปิดขึ้นเยอะมันไม่สวยเราดูจากสภาพเงาหน้าเราแล้ว
มันแว่งเลยนะ
ฮะ นี่แหละสวยแล้ว เป่าเป่า เป่าเป่ากัน พักก่อนสักพัก ตัดต่อจ้ะ แล้วตรงนี้มันขาดมันแหว่งบ่ มีตรงไหนขาดแหว่งใช่ไหม
มาเจอลงมาเจออยู่
ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะนิดนึงแล้วก็เอา
เจอก็ ได้เกินก็
กรรไกรฟันปลา
ขึ้นอะไร
หนีบออกหนีบออกหน่อย
ฮะตังเหลือแค่เซ็น
นิดนึง หนีบออกนิดนึงเห็นปะ เห็นปะ เนี่ย เพราะผมเราเองเราก็ เราไม่ต้องอะไรมากมายถ้าเราตัดเองมันไม่ต้องประนีประนอมอะไรมากมายเราคิดว่ามันสวยของเราเราก็เอาไปเลย
เซเว่นน่ะ กาแฟอะไรมอคคาน่า ถ้ามีไอเนี่ยของตัวเองอ่ะ
ก็ได้อยู่
มันขายสองห่อ25 บาท
เราคิดว่ามันสวยของเราแล้วก็
เมื่อวานมันบอก
ย้อยไปย้อยไปย้อยไปค่ะ
เรา member ใช่ไหม
เห็นไหม
ต้องเป็นของเราเอง
ก็เอา
ไปแล้วไปแล้ว
เพราะว่ากูมีสมัคร
ได้แล้วได้แล้ว ผมเต็มหน้าวิธีแก้นะให้ผมเต็มหน้านะไม่ให้ผมติดหน้านะทำยังไงรู้ไหมนี่ค่ะ โปะเลยค่ะ
มีทุกวันไหม
โอ้ย <laughs> โปะเลยค่ะ ผมมันจะไม่ติดหน้านะ เอาทำอย่างนี้ผมมันไม่ติดหน้า
โพสจะมาหูหลุด
โปะเลยค่ะ ผมจะไม่ติดหน้า เห็นไหม ไม่มีติดหน้าสักเส้นเลย
นี่เลยเนาะ
นี่เห็นไหมไม่มีติดหน้าสักเส้นเลย
วันเสาร์
นี่
เป็นวันโกนที่หลี
หลายเกิน
แล้วก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย คนงามที่บ้านป่าโมกแล้วเราก็เป่าใช่ปะ
มันคือย่างกัน
ให้กินเมื่อไหร่
นี่เห็นไหมก็สวยงาม
เมมเบอร์ผู้ชายมา ผู้ชายมาไปเห็นเลยอ่ะ
สวยงามตามท้องเรื่อง
อันนี้ขึ้นมาได้แล้วผู้ชายลงมา
และวิธีการเอาผมออกทำยังไงรู้ไหม
นี่ออกกับอยู่ ขึ้นมาได้
การเอาผมออกทำยังไงรู้ไหม
นี่ติ่งจะขึ้นเสาร์อาทิตย์
เราก็บอกว่าผ้าปัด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 มันก็ได้แล้ว ผ้าปัดปัดออกก็ได้แล้ว
เอาไปว่าผัวเพิ่นที่ ไปอาทิตย์นึงหอบ่ได้ไปซ้ำ
โอเค เท่านี้ละค่ะใครชอบก็กดไลค์
ว่าผัวติดงานอยู่ พัทยา
ถ้าใช่ก็กดแชร์
ตอนเลยบ่ได้ไป
ถ้าไม่แน่ก็กดทั้งแชร์ทั้งไลค์ค่ะโอเคค่ะบาย บ๊ายบาย